อีกหนึ่งสาเหตุที่ใครหลาย ๆ คนเลี้ยงลูกปลาไม่ค่อยโตนะครับนั่นก็คือเรื่องของเวลาในการให้อาหารนั่นเองลูกปลามีขนาดตัวที่เล็กกินได้ไม่มากในแต่ละมื้อ
เนื่องจาก
จึงทำให้เขาหิวบ่อยตลอดทั้งวัน
ดังนั้น
ถ้าต้องการให้ลูกปลาโตเร็วเราจำเป็นต้องมีอาหารให้เขาได้กินตลอดทั้งวันคนต้องออกไปทำงานทำธุระในช่วงกลางวัน
หลาย
จึงทำให้ไม่มีเวลาในการให้อาหารลูกปลาทำให้ลูกปลาของเราโตช้า
นั่นจึงเป็นสาเหตุ
เนื่องจากได้รับอาหารไม่เพียงพอออกไปทำธุระข้างนอกนะครับกว่าจะกลับมาก็อาจจะ4
วันนี้เดี๋ยวผมก็ต้อง
ทุ่มเลย เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกอาหารที่ให้ลูกปลาวันนี้นะครับเป็นอความายแพลงก์ตอนนะซึ่งเป็นอาหารแบบชงนะครับแล้วก็สามารถทิ้งไว้ให้ลูกปลากินได้ตลอดทั้งวันเลย
ใช้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเตรียมอาหารให้ลูกปลายังไงเราเตรียมน้ำสะอาดใส่ขวดมานะครับ
ขั้นแรกให้เรา
จากนั้นก็อาหารอความายแพลงก์ตอนเนี่ยนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ
ก็
ให้เรากะปริมาณให้เพียงพอต่อลูกปลาที่กินได้ตลอดทั้งวันนะครับเขย่านะครับให้ตัวอาหารละลายในน้ำนะครับจนอาหารละลายตัวกับน้ำได้ดีนะครับ
จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า เมื่อเขย่า
ก็สามารถเอาไปเทให้ลูกปลากินได้เลยก็จะลอยละล่องอยู่ในน้ำนะครับ
อาหารตัวนี้นะครับ
แบบนี้นะครับ มีลักษณะคล้ายๆ กับลูกไรฝุ่นนะครับทำให้ลูกปลาเนี่ยเขาสามารถไล่ตอดกินอาหารนะครับได้ตลอดทั้งวันในเวลาที่เราไม่อยู่ให้อาหารนะช่วยให้เขาไม่อดอาหารนั่นเองตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงลูกปลาแล้วไม่ค่อยมีเวลาในการให้อาหารนะครับสนใจอาหารนะครับสามารถสั่งทางเพจได้หรือกดที่ตะกร้า
ก็จะช่วย ซึ่ง สำหรับใครที่
TikTok Shop ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม Aqua Hub ได้ทั้งทางช่อง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook Aqua Hub ขอบคุณครับ